กับลำธงเทิดพระเกียรติ บ้านเกิดเมืองนอนโดยทีมสวยเกินวัยใจเกินร้อยจากทีมนักวิ่งแฟนซีกรุงเทพมหานครค่ะ
แล้วมันกดหรือยังไหมเนี่ย ยังมั้งกดแล้วมั้งออกกดแล้วกดแล้ว
พี่น้องเราชาวรักสุขภาพ ผมขออนุญาต ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับสักครั้งครับ นักวิ่งแฟนซี วิ่งมาจากกรุงเทพโดยรถตู้
ขอเสียงปรบมือให้กับนักวิ่งแฟนซีจากกรุงเทพมหานครนะคะ สวยเกินวัยใจเกินร้อยนะคะ
ในชุดบ้านเกิดเมืองนอนรำเทิดพระเกียรตินะคะรำธงเทิดพระเกียรติรัชกาลที่10ของเราค่ะ
ค่ะ หลังจากแม่แม่รำเสร็จแล้วนะคะแม่แม่จะไปวิ่งกับเราด้วยนะคะ
ขอพระองค์จง ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เย้
ขอบคุณมากค่ะจากทีมนักวิ่งแฟนซีกรุงเทพมหานครค่ะ
ภาษาไทยยังพูดไม่เป็นเลยเนี่ย แต่วันนี้จะมาที่เนี่ยก็เนี่ยดอกกระเจียวบานที่บ้านเขาโล้น โอเคเยี่ยมมากครับวันนี้
วันนี้เรามาชมดอกกระเจียว
โอเคเยี่ยมมากครับที่นี่ครับ
ที่ท่องเที่ยวแห่ง
ค่ะคุณเวิร์กพูดเสร็จแล้ว ทรงพระเจริญ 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 ต้องเดินตาม
ไม่เพราะมันจะอยู่เราจะได้ตั้งกล้องได้ว่ามัน
น้องก็เดินจะดูว่าคือตกเฟรมไหม
ไม่ให้ตกเฟรมเพราะว่าเดี๋ยว
อยู่ที่ตรงไหน